สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ลุงนินูกลับมาพบทุกคนอีกแล้วครับวันนี้ลุงนินูนำคอนเทนต์ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยคอนเทนต์ที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับพอดีวันนี้ลุงนินูจะมีส่งปลาให้กับลูกค้านะครับที่ประเทศลาวนะครับแล้วก็ในกรุงเทพในส่วนของลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยลุงนินูจะไปส่งด้วยตัวเองนะครับถึงบ้านเลยนะครับยกไปถึงให้ขอบบ่อเลยถ้ามีอ่างยางที่เตรียมมาแล้วนะลุงก็ยกให้ถึงขนาดว่าใส่ในบ่อยางเลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าต่างประเทศในประเทศเพื่อนบ้านเราเช่นลาว มาเลเซียพม่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราจะนัดกันแต่ถ้าส่งไปที่ลาวเนี่ยมันจะง่ายนิดนึงเพราะว่าลุงก็จะส่งไปที่ชายแดนที่ประเทศของลูกค้าลุงนัดไม่ใช่ประเทศจังหวัดที่ลุงนัดไว้นะครับเช่นหนองคายนครพนมอะไรประมาณนี้ครับก็คือลุงก็ส่งไปปลายทางที่นั่นเพียงแต่ว่าเราจะต้องเผื่อเวลานิดนึงอย่างเช่นถ้าเกิดส่งไป เพื่อนบ้านใกล้เคียงประเทศลาวเนี่ยลุงจะส่งไปทางรถทัวร์นะครับขนส่ง99ก็ไปส่งเนี่ย ปลาเขาก็น้องปลาเขาก็จะเดินทางประมาณ1คืนแต่นี้เราต้องเผื่อเวลานิดนึงกว่าลูกค้าฝั่งลาวจะข้ามมาเนี่ยอีกประมาณสักครึ่งวันนั่นแหละ ก็ต้องเผื่อว่าการอัดออกซิเจนในถุงเพียงพอไหมแล้วก็สำคัญเลยก็คือจะต้อง อดอาหารปลานะครับอย่างน้อยเลยนะครับลุงอด3วัน สำหรับในระยะเวลาการเดินทางที่ไกลๆหน่อยส่วนจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆใกล้ๆหรือว่าปลาที่มันมีมูลค่าสูงหน่อยลุงก็จะให้ลูกค้าเนี่ยรับทางสายการบินหรือว่าส่งทางเครื่องบินนะครับมันก็จะ ปลอดภัยนิดนึงเพราะว่าระยะเวลาในการเดินทางมันก็จะเร็วเพราะว่าปลามีมูลค่าสูงความเสี่ยงมันก็ต้องมีน้อยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลุงก็จะไปพาไปดูนะครับวิธีการแพ็ควิธีการ จับปลาบรรจุปลาใส่ในกล่องนะครับ ว่าลุงทำยังไง ปลาลุงเตรียมไว้ในอ่างยางแล้วตามมาตรฐานของลุงนินูเนี่ยการที่จะส่งปลาให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากจะเอาปลาไปแล้วไม่ต้องกักอะไรเลยเนี่ย ลุงก็จะกักให้อย่างน้อยก็7วันนะครับ7วันแล้วก็ถ้าเกิดต้องการมากกว่านั้นก็ได้แต่ปลาไปส่งก็จะผอมนิดนึง แต่ถ้าเป็นไปได้ลุงก็ยังไม่ค่อยอยากให้ลงบ่อหรอกคือเอาไปปรับน้ำสักวันหนึ่งหรือว่า2วันก็ยังดีเพื่อเวลาที่ปลาเดินทางไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีการขับเมือกเนื้อตัวบอบช้ำเหมือนคนก็อ่อนแอแหละครับก็ไม่ควรจะไปรวมกับบ่อนั้นซึ่งบ่อนั้นอาจจะไม่มีเชื้ออะไรก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะมีเชื้อเล็กๆน้อยๆเวลาปลาที่มันไม่มีภูมิต้านทานเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อได้ง่ายฉะนั้นถ้าเราไปพักเขาสักวัน2วันให้เขาแบบกลับคืนสู่ในสภาพที่ปกติก่อนเนี่ยเวลาแล้วก็ไปรวมปลาเนี่ยลุงก็ไม่ค่อยเห็นว่ามีปัญหาอะไรนะครับส่วนในกรุงเทพเนี่ย สำหรับบ่อลูกค้าที่ไม่อยากกักโรคลุงก็กักโรคให้เลยครับอย่างเข้มข้นก็หลายๆมาเนี่ยหลายๆที่มาเนี่ย ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปกักซ้ำนิดนึงก็ยังดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าและก็ลุงนะครับว่าเราจะลงความเห็นกันยังไงเท่านี้พอละเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในปลาที่ลุงเตรียมส่งลูกค้ากันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปดูวิธีการแพ็คของลุงก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามช่องกูรูปลาคาร์ฟ by ลุงนินูนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดแชร์ให้กับทุกคนเห็นด้วยนะครับตามลุงไปเลยครับ ก่อนที่จะไปแพ็คปลานะครับลุงก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับที่จะแพ็คปลาก่อนก็คือ1ถุง ถุงเนี่ยต้องมีขนาดนะครับให้มันกว้างหรือว่ากว้างให้ที่จะบรรจุกล่องได้นะครับ บรรจุกล่องได้แล้วก็ต้องมีขนาดความยาวนะครับมากกว่าตัวปลาสัก2เท่านะครับเพราะว่าเวลาที่เราแพ็คแล้วเนี่ยเราจะต้องห่อเข้าไปเนี่ย มันก็จะเหลือขนาดน้อยนิดนึงสำหรับปลาประมาณ วันนี้ลุงจะแพ็คปลาประมาณ 50% นะครับถุงอันนี้ก็มีความยาวประมาณสัก1 เมตรนะครับ1 เมตร 1 เมตร เพราะเวลาแพ็คแล้วเนี่ยมันก็ต้องห่อช่องม้วนใช่ไหมครับแล้วก็วัสดุไม่ใช่อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือถังลมอันนี้มีความสำคัญมากๆเป็นถังออกซิเจนนะครับเป็นถังออกซิเจนบรรจุลมแล้วก็เห็นว่านะครับเห็นว่า กล่องของลุงจะมี2แบบนะครับอันนี้คือกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมเนี่ยเพื่อ ป้องกันอุณหภูมิภายนอกที่มันเป็นอุณหภูมิร้อนๆเวลาที่เราส่งขนส่งวันนี้ลุงลืมบอกไปว่าลุงจะส่งโดยรถทัวร์นะครับฉะนั้นเขาก็จะเอาเข้าใต้รถมันก็จะมีความร้อนสะสมถ้าเราไม่ใช้กล่องโฟมเนี่ย เป็นกล่องกระดาษเนี่ยความร้อนมันจะเข้ามา ในถุงปลานะครับก็ทำให้ปลาน่ะมันป่วยได้นะครับหรือว่าตายได้เลยฉะนั้นก็ควรจะเป็นกล่องโฟมแล้วก็สังเกตว่าลุงทำไมถึงเอาหนังสือพิมพ์มาลองพื้นคือการที่รองหนังสือพิมพ์เนี่ยเพื่อที่จะนะครับไม่ให้ลูกค้าตกใจเวลาเปิดกล่องมาถ้าเป็นปุ่มกลุ่มปลาโคฮากุซันเก้โชว่าเนี่ย สีขาวล้วนเนี่ยถ้าเราไม่ลองเลยเนี่ยเวลาเปิดกล่องมาเนี่ยปลาจะตัวสีซีดมากเลยเพราะว่าธรรมชาติของปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมเนี่ยเขาจะปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเวลาลูกค้าเปิดมาปุ๊บโอ้โหปลาทำไมสีสดขนาดนี้ลูกค้าอาจจะตกใจได้ฉะนั้นลุงก็เลยหาสีอะไรที่มันพรางไว้นิดนึงไม่ให้ปลาเขาปรับตัวจนมากเกินไปแต่ถ้าถามว่าไม่ลองได้ไหมได้ครับปลาเขาก็จะสีซีดลงพักหนึ่งพอเราเอากลับเข้าไปในบ่อหรือว่าในอ่างยางประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงสีเขาจะกลับคืนมาเช่นเดิมเพียงแต่ว่าปรับเฉดสีเฉยๆนะครับท่านั้นถ้าลองได้ลูกค้าก็ไม่ตกใจแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญของลุงก็คือลุงก็จะมีคูลแพ็คหรือว่าเป็นน้ำแข็งก้อนเป็นเจลเนี่ยแหละครับใส่เข้าไปเพื่อที่จะลดอุณหภูมิภายในนะครับไม่ให้มันร้อนนะครับนี้จะค่อยๆละลายละลายเย็นเพราะว่าการเดินทางวันนี้ลุงคิดว่าน่าจะประมาณ 18-20 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าไปถึงหนองคายก็ประมาณ 8 โมงเช้าฝ่าลูกค้าจะเข้ามาก็ 11 โมง 10 โมง 11 โมงฉะนั้นก็ประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับลุงก็จะเผื่อไว้นิดนึงก็จะมีกล่องที่ใหญ่หน่อยแล้วก็เติมลมไปเยอะนิดนึงสำคัญเลยก็คืออดอาหารปลาให้ถึงนะครับส่วนอีกหนึ่งกล่องนะครับอีกหนึ่งกล่องก็คือเป็นกล่องกระดาษนะครับกล่องกระดาษทำไมถึงไม่ใช้กล่องโฟมจริงๆใช้กล่องโฟมก็ได้นะครับแต่ลุงคิดว่าเวลาส่งในกรุงเทพเนี่ย มันเดินทางใกล้แล้วลุงก็ขับรถไปส่งเองแล้วก็กล่องที่ลุงใส่ไปในรถเนี่ยลุงก็เป็นรถกระบะนะครับกระบะติดแอร์ด้านหลังฉะนั้น อุณหภูมิมันก็ไม่ค่อยแกว่ง กลับเย็นด้วยซ้ำฉะนั้นใช้กล่องกระดาษก็จะง่ายเวลายกเวลาเคลื่อนย้ายก็จะง่ายกว่า เดี๋ยวลุงก็เตรียมปลาไว้แล้วเดี๋ยวลุงจะไปแพ็คปลาเลยครับ ข้างใน การที่เราจะแพ็คปลาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของปลานะครับเวลาที่เราแพ็คแล้วใส่กล่องเนี่ยบางทีน้องเขาอาจจะดิ้นเยอะฉะนั้นจะทำให้ถุงรั่วถุงขาดได้ถ้าเป็นไปได้นะครับลุงแนะนำว่าให้แพ็คถุงนะครับซ้อนถุงนะ2 ถึง 3 ชั้นถ้าปลายิ่งใหญ่เยอะเนี่ยก็ควรจะ3ชั้นถ้าปลาไม่เกิน50เซนนะ2ชั้นก็น่าจะพอ ลุงวันนี้ลุงขออนุญาตแพ็คแค่2ชั้นนะครับวิธีการใส่ถุงปลาก็มีเทคนิคนิดนึงจะได้ง่ายๆนะครับก็คือ ลองก็จะเป็น2ชั้นแล้ว หลังจากที่ลุงแพ็คปลาแล้วนะครับลุงก็ต้องใส่น้ำเข้าไปในถุง ขอย้ำนะครับใครที่จะส่งปลาเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นขึ้นเครื่องหรือว่ารถทัวร์ควรจะให้น้ำท่วมหลังปลานะครับเพราะว่าเวลาน้ำท่วมหลังปลาเนี่ยเขาจะหลังจะไม่แดงถ้าน้ำไม่ท่วมหลังเนี่ยเวลาเขาอยู่ในอากาศนานๆนะหลังเขาจะแดงครับปลาก็จะป่วยได้ เดี๋ยวลุงก็จะไล่อากาศก่อนนะครับลุงไล่อากาศก่อนแล้วก็ทำการเติมออก มันก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับการที่จะส่งปลาไปให้กับลูกค้ากระบวนการมันก็เยอะนะครับแต่มันลุงก็ทำเองนะครับเพราะว่าในฟาร์มลุงไม่มีลูกน้อง ลุงทำได้ทุกอย่างก็จะมีแม่บ้านคนหนึ่งคอยช่วยลุงนะครับโอเคพอ อันนี้เราจะส่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรขับรถไปถึงบ่อฉะนั้นลุงจะแพ็คแบบตึงแพ็คแบบตึงก็คือเนี่ยครับง่ายๆเลยก็จะทำให้มันเป็นก้นหอย ทำเป็นก้นหอยครับ พอเป็นก้นหอยปุ๊บ ก็เอาหนังยางนะครับหนังยางเนี่ยคล้องเลย คล้องดึงให้ตึงแล้วก็ ม้วน หัว อันนี้เขาเรียกว่าแพ็คปลาแบบตึง แพ็คแบบตึงถุงก็จะตึงเลยครับไม่หย่อนแต่กลับกันนะครับเวลาที่เราจะส่งขึ้นเครื่องบินหรือว่าสายการบินเราจะต้องแพ็คแบบหย่อนเพราะว่าเวลาที่เดินทางเนี่ยอยู่ในเครื่องบินเนี่ยเขาจะต้องลดเขาเรียกว่าอะไรลดความดันมั้ง ลดความดันหรือเพิ่มความดันไม่แน่ใจอากาศมันจะขยายตัวถ้าเกิดเราแพ็คไปตึงเนี่ยถุงมันอาจจะแตกได้ฉะนั้นเราต้องแพ็คแบบหย่อนอันนี้เป็นแบบตึงนะครับ เห็นไหมครับว่าม้วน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  ให้มันเป็นก้นหอยนะครับ แล้วก็ยางนะครับหนังยางเนี่ยคล้องนะครับคล้อง เสร็จแล้วก็เรามาเช็คอีกทีสังเกตว่าน้ำจะท่วมหลังปลานะครับน้ำก็จะท่วมหลังน้องเขา โอเคอันนี้เป็นแพ็คแบบตึงละ ต่อไปนะครับเป็นการแพ็คปลาแพ็คถุงปลาแบบหย่อนนะครับก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าการคล้องยางเราจะคล้องก่อน
ครับ
ก็ไล่อากาศเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกคือเติมน้ำให้ท่วมหลังปลา ถ้าเป็นก้นหอยเราก็อย่างนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่ก้นหอยเราจะแพ็คแบบหย่อนเพราะว่าจะให้เขาคลายตัวได้นิดนึงใส่หนังยางเข้าไปก่อนนะครับหนังยางเข้าไปก่อน แล้วก็ทำให้มันเป็นปมครับ เป็นปม ก็คล้องอย่างนี้ครับ ช้าๆนะครับช้าๆเวลาที่เราปล่อยมือนะครับเขาจะคลายตัว เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าแพ็คแบบหย่อน สำหรับที่ การขนส่งแบบ ทางสายการบินนะครับ เวลาเราแพ็คแบบหย่อนเราจะแพ็คทั้งหย่อนนอกหย่อนในเลยนะครับเพราะว่าถ้าแพ็คในหย่อนนอกตึงมันก็ไม่มีผลอะไรฉะนั้นเราต้องแพ็คแบบหย่อนนอกหย่อนใน เราขมวดแล้วเราก็ใส่หนังยางเข้าไปด้านใน ครับแล้วก็ทำให้เขาเป็นปมนะครับแล้วก็คล้อง พอเวลาเราปล่อยมือนะครับเห็นไหมครับว่าก็จะคลายตัวออก ถุงก็จะ หย่อนนะครับอันนี้เป็นแบบตึง ถุงจะไม่ยุบเลย เดี๋ยวลุงจะย้ายปลาไปใส่ใน กล่องโฟมนะครับเอาแบบหย่อนก่อนโอเค เฮ้ยตึงไปหรอ <laughs> ตึงไป ลุงคำนวณกล่องผิดไปนิดนึง ลุงคำนวณกล่องผิดไปนิดนึงเห็นไหมครับว่าเขาล้นกล่องเดี๋ยวลุงจะต้องไล่ลมออกอีกนิดนึงเพื่อให้ถุงเขามีขนาดเล็กกว่ากล่อง <laughs> อันนี้เป็น ความผิดพลาดของลุงเองนะครับโอ้โห คอนเทนต์ลุงนะมันไม่มีเลยนะที่จะดับหน้าใสๆหน้าหล่อๆทุกคลิปเลยเหงื่อท่วมเลยเพราะว่ามันเป็นคลิปเรียวครับเรียวก็เป็นการทำงานจริงของลุงนะครับเดี๋ยวลุงก็ต้องคลายก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเนี้ยก็จะมีตัวลดอุณหภูมิเดี๋ยวเราก็จะทำการแพ็คอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เขียนชื่อของผู้รับนะครับพร้อมเบอร์ติดต่อ แล้วก็นำส่งที่ขนส่ง นะครับลุงเลือกขนส่ง หมอชิด999นะครับวันนี้จะเดินทางไปจังหวัดทางอีสาน <laughs> จำไม่ได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเอาแบบง่ายๆเดี๋ยวลุงเอาอีกอันนึงแล้วกันนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาแก้มือทีหลังเดี๋ยวลุงจะเอาอีกกล่องนึง ใส่ในกล่องกระดาษที่ส่งในกรุงเทพนะครับเดี๋ยวลุงไปยกก่อนครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราแพ็คบรรจุในกล่องกระดาษนะมันง่าย แล้วก็วิธีการแพ็คเนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากไม่ต้องเผื่อเยอะแต่กล่องโฟมเนี่ยมันมีขนาดที่กระทัดรัดลงมาการแพ็คก็ต้องคำนวณให้ดีแต่เมื่อกี้ลุงลืมนะครับก็เลยแพ็คใหญ่ไปนิดนึง ส่วนอันเนี้ยก็แค่ปิดกล่องบรรจุให้แน่นเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นรถแล้วก็นำส่งให้กับลูกค้าได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับลุงก็หวังว่านะครับจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้กับทุกคนนะครับที่จะทำการเคลื่อนย้ายปลาหรือว่ามือใหม่ที่กำลังหัดทำธุรกิจเกี่ยวกับขายปลาคาร์ฟนะครับที่ เวลาจะนำส่งลูกค้าเนี่ยก็ให้ความระมัดระวังนะครับให้ความ เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญนะอย่าไปทำลวกๆเพราะว่าปลาคาร์ฟแต่ละตัวมันมีมูลค่า เรายอมเสียนะครับยอมเสียของที่มันดีๆเพื่อความปลอดภัยของน้องเขาจะดีกว่านะครับถ้าเราขายปลาแพงไปถึงมือลูกค้าลูกค้ายังไม่ทันเลี้ยงปลาเลยปลาก็ไปตายในกล่องอันนี้ไม่ happy นะครับลูกค้าก็จะไม่กลับมาซื้อเราอีกแต่ถ้าเราสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ลูกค้ารับปลาไปสุขภาพแข็งแรงดีดูการ packing ดูอะไรของเราดูมีมาตรฐานลูกค้าจะให้การกลับมาสนับสนุนเราอีกนะครับก็สำหรับช่องกูรูปลาคาร์ฟวันนี้ลุงนินูก็นำความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับมานำเสนอให้กับทุกคนที่เริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือว่าที่สนใจในเรื่องของปลาคาร์ฟนะครับได้ความรู้นะครับนำไปประยุกต์ใช้สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมทุกคลิปเลยพูดอยู่นั่นแหละพูดทำไมนักหนาฝากกดติดตามนะครับช่องกูรูปลาคาร์ฟและก็กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับกดแชร์ให้กับเพื่อนของเพื่อนนะครับได้เห็นนะครับว่ามีช่องกูรูปลาคาร์ฟนะครับวันหนึ่งถ้าลุงนินูดังขึ้นมาก็ไม่ลืมทุกคนนะครับสัญญาจากใจครับสวัสดีครับ